ครับ เปลี่ยนหมาย เปลี่ยนจากกบยางมาเคาะหัวจิก เล่นหัวจิกปลายาง ตัวใดดีเนาะ สีน้ำมันอยากขุ่นๆ จักหน่อย เล่นสีขาวนี่แหละ พึบ เดี๋ยวมาหาปลาค่อครับ ส่งเหยื่อลงไป เดี๋ยวจะทำการเคาะ หรือว่ายกไปตก เส้นคันนี้บอกเลยว่า เวลาสะกิด ปลาสะกิดปึ๊กปึ๊ก มันตกใจเลย เส้นมาฮอดเลย เบิร์กเล่สปิริต โดนแล้วครับ ตัวนี้มีไซส์ มีไซส์ เจอปลาค่อครับ เคาะทีๆ เคาะทีๆ ยกไปตก ยกไปตก โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวให้เบรกหวานๆ ให้มันยอมก่อน สาย 0.6 ปลาค่อนี่เหลียวเบิ่งแล้ว น่าจะมีไซส์ ไซส์โลพุ้นแหละเนี่ย เปลี่ยนเป็นเกมหัวจิก ไป ไป สายตึงๆ ไว้ เบรกอ่อนๆ <coughs> เดี๋ยวจะลงไปจับเอาแล้ว ปลาค่อสู้บ่คือชะโด <coughs> โอ้ เกินครับ ถ้าบ่ขาดนี่หลุดยาก อึ๊บ โอ้ ไซส์โล ไซส์โล เบา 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 โอ้ย ขาด โอ้โห ไซส์โล ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย ข้าแต่เฮ็ดเล่น คีมก็บ่ได้เอามา กาละมังเอ้ย ขาดเลย